ไป๋จูเหวิน ตอนที่หกร้อยหกสิบเอ็ด ต้อนรับ อัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่ แทบจะไม่ต้องเดาดาบที่ทำจากโลหะที่หาได้จากขอบชายแดนเขตอสูรนั้นไม่มีทางระคายผิวไปจูล่งอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่นั้นแม้แต่เสื้อผ้าที่ทอเอามาจากขนของอสูรก็ยังไม่แม้แต่จะมีรอยฉีกขาดเสียด้วยซ้ำที่ชายข้าไม่ทราบว่าข้าถามอะไรล่วงเกินท่านหรือเปล่า แต่ข้ามาเพื่อตามคนผู้นั้นด้วยเจตนาดีนะขอรับ จูล่งยิ้มเจื่อนๆออกมาพลางพยายามอธิบาย แต่เพราะตนเพิ่งทำลายดาบที่อีกฝ่ายภูมิใจนักหนาแตกกระจายไปหยกหยกทำให้อีกฝ่ายไม่มีท่าทีจะตอบคำถามจูล่งแม้แต่น้อย ว่ากบสิ่งเดียวที่ได้ยินจากชายคนนั้นแทนที่จะเป็นคำตอบกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องเสียอย่างนั้นทันทีที่ดาบพังไปชายคนนั้นก็วิ่งหายไปจากสายตาจูล่งแทบจะทันที น่าเสียดายจริงๆทั้งๆที่จูล่งคิดว่าได้เจอคนที่รู้เรื่องแล้วแท้ๆแต่อีกฝ่ายไม่อยากตอบจูล่งก็ไม่ใช่คนที่จะไปบังคับให้ใครพูดเสียด้วย จุดจุดนายท่านนายท่านแย่แล้วขอรับ ชายคนที่เพิ่งฟันจูล่งไปวิ่งเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ภายในเมือง มันมีท่าทีตกใจอย่างมากเพราะไม่เคยมีใครรับดาบของมันแล้วจะยืนนิ่งแบบนั้นมาก่อนข้าสั่งให้เจ้าไปจัดการคนที่มาสืบเรื่องตระกูลฟงไม่ใช่หรือไง ทำไมหน้าตาตื่นกลับมาแบบนั้น ชายที่ถูกเรียกว่านายท่านถามพลางเดินออกมาจากในตัวบ้าน นายท่านผู้นี้คืออยู่จ้านหัวหน้าตระกูลคนปัจจุบันของตระกูลอยู่ หรือก็คือบุตรชายของอยู่เจินหัวเจ้าสำนักวิญญาณกระบี่นั่นเอง แย่แล้วขอรับเจ้าคนที่มาถามฝีมือสูงมากแถมมันยังบอกว่าเป็นคนตระกูลฟงอีกด้วย บ่าวรับใช้ของตระกูลอยู่ตอบด้วยท่าทีหวาดกลัวคนที่สามารถทำแบบจูล่งได้ในอาณาจักรซานนั้นแทบจะนับตัวได้ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นยอดฝีมือระดับเสริญเซียนขั้นที่สิบเหมือนท่านบรรพบุรุษของตระกูลอยู่แน่ๆ ตระกูลฟง พวกมันน่าจะตายไปหมดแล้วไม่ใช่หรืออย่างไร แถมตระกูลฟงเป็นตระกูลพ่อค้าจะไปมีผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณที่เก่งกาจแบบนั้นอยู่ได้อย่างไร อยู่จ้านสายหน้าด้วยท่าทีไม่เห็นด้วย ตระกูลฟงเป็นตระกูลพ่อค้าที่มาตั้งรกรากในเมืองหลายชั่วอายุคนคราวนั้นเกิดผิดใจกับบุตรชายของมันก็เลยจัดการไปเสีย แต่เรื่องในครั้งนั้นกลับกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวที่คนในเมืองไม่ยอมลืมกันเสียที แถมยังมีคนมาสืบข่าวเรื่องนี้เรื่อยๆอีกต่างหาก เมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็มีคนมาถามเรื่องนี้เช่นกัน ข้าเห็นดวงตามันเปลี่ยนเป็นสีทองกับตาเลยขอรับ มันต้องเป็นคนตระกูลฟงเป็นแน่ บ่าวรับใช้ยังคงยืนยันความเห็นของตนระหว่างต่อสู้มันเห็นจูล่งเปลี่ยนสีดวงตาแน่ๆมันจำไม่ได้หรอกว่าดวงตาจูล่งแต่เดิมเป็นสีอะไร แต่มีการเปลี่ยนเป็นสีทองอยู่แน่ๆไม่ต้องสงสัยเลย อะไรนะ แม้จะไม่อยากเชื่อแต่การเปลี่ยนสีดวงตาเป็นสีทองนั้นถือเป็นความสามารถพิเศษของตระกูลฟงที่พวกตนใช้เอามาเป็นข้ออ้างในการกำจัดพวกมัน หากมันเปลี่ยนดวงตาเป็นสีทองได้มันก็ย่อมเป็นคนตระกูลฟงอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เจ้าว่ามันมีพลังระดับไหนบุตรชายของหยูจ้านถามพลางเดินออกมาจากตัวบ้านพร้อมหญิงสาวคนหนึ่งที่กอดเอาไว้แนบกายมันคือหยูต้านเจียนคนที่แย่งคู่มั่นของฟงเป่ามานั่นเองเพียงแต่หญิงสาวที่มันเดินกอดออกมานั้นไม่ใช่คุณหนูตระกูลติงแต่อย่างไร สูงมากขอรับข้าโจมตีมันเต็มแรงแต่มันกลับยืนเฉยๆรับดาบของข้าจนดาบของข้าแตกไม่มีชิ้นดีเลยขอรับบ่าวรับใช้ตอบด้วยท่าทีหวาดหวาดตัวมันถือเป็นนักสู้มีฝีมือคนหนึ่งที่ตระกูลอยู่เลี้ยงเอาไว้ดาบเองก็เป็นของที่ได้รับมาจากหยูจ้านด้วยตนเองทำให้หยูจ้านเข้าใจความแข็งแกร่งของดาบเล่มนั้นดีการที่บ่าวผู้นี้ทำอะไรชายคนนั้นไม่ได้เลยก็นับว่าอันตรายจริงๆไม่นึกเลยว่าเรื่องมันจะยังตามมาถึงทุกวันนี้อีกไม่กี่วันท่านพ่อจะกลับมาแล้วแท้ๆคงต้องหาทางถ่วงเวลาไปก่อนหยูจ้านกำหมัดแน่นเพราะตนเองและหยูต้านเจียนไม่ได้ฝึกฝนวิชาอย่างจริงจังเหมือนหยูเจินเหอกับหยูเซินที่อยู่ในสำนักวิญญาณกระบี่ นายท่านดูเหมือนมันจะไม่ทราบว่าตระกูลฟงโดนฆ่าล้างบางไปแล้วขอรับเกรงว่าจะเป็นแค่ญาติห่างๆเท่านั้นพอได้ยินว่าหยูจ้านจะใช้แผนถ่วงเวลารอหยูเจินเหอกลับมามันก็รีบรายงานเรื่องที่มันคุยกับจูล่งออกไปทันทีจูล่งมาตามหาคนตระกูลฟงแต่กลับยังไม่เคยเอ่ยชื่อตระกูลฟงออกมาเลยบางทีอาจจะไม่ทราบเสียด้วยซ้ำว่าคนที่ตนตามมาหาคือใครคงเป็นญาติที่ห่างกันมากจนไม่ได้มาเยี่ยมเยือนกันนานก็เป็นได้ ดีส่งคนไปหามันซะระหว่างที่ท่านพ่อกำลังเดินทางกลับมาอย่าให้ใครพูดถึงตระกูลฟงโดยเด็ดขาดอยู่จ้านได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มกว้างเตรียมวางแผนทันทีตอนนี้บิดาของมันอยู่เจินเหอเป็นผู้เดียวในอาณาจักรซานที่บรรลุระดับเทียนเซียนไม่มีใครเก่งกาจเกินกว่านี้อีกแล้วทำให้อยู่จ้านเชื่อมั่นว่าบิดาของมันต้องปราบเจ้าคนนิรนามผู้นี้ได้แน่ๆจุดจุดคุณชายท่านคือคนที่เดินทางมาตามหาคนผู้นั้นงั้นหรือขอรับไม่นานคนของบ้านตระกูลอยู่ก็พาตัวจูล่งมาพบอยู่จ้านอย่างง่ายดายแน่นอนหากเชิญดีๆจูล่งก็ไม่ดื้ออยู่แล้ว ถูกแล้วขอรับข้ามีนามว่าไปจูล่งมาที่นี่เพื่อตามหาชายผู้หนึ่งขอรับจูล่งตอบพลางยิ้มกว้างด้วยท่าทีร่าเริงตามประสาของตน ไปชื่อตระกูลของท่านไม่เหมือนชายผู้นั้นหรือขอรับอยู่จ้านถามพลางเปิดบ้านให้จูล่งเข้ามาอย่างกับเป็นแขกไม่มีผิดแถมบ่าวรับใช้ที่โจมตีจูล่งยังถูกสั่งให้ออกไปอยู่นอกบ้านเสียเรียบร้อยแล้วด้วย ขอรับข้าได้ยินข่าวมาว่ามีญาติห่างๆของเราอยู่ที่อาณาจักรแห่งนี้แต่รุ่นของเราห่างกันมากก็เลยไม่ทราบว่าชื่อตระกูลเปลี่ยนไปแล้วหรือไม่ขอรับจูล่งตอบออกมาด้วยท่าลำบากใจการตามมาหาคนที่ไม่รู้แม้แต่ชื่อนั้นยากมากทีเดียวต่อให้ไปจูเหวินมาเองก็คงสืบหาได้ลำบากไม่น้อย อย่างนี้นี่เองข้าได้ยินมาว่าคนที่ท่านตามหามีความสามารถแปลกประหลาดแถมยังเกี่ยวข้องกับอสูรอีกถูกต้องหรือไม่ขอรับอยู่จ้านถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้งแต่ความจริงแล้วความสามารถประหลาดที่จูล่งตามหาคือความสามารถดึงดูดเหล่าอสูรต่างหากไม่ใช่ความสามารถใช้งานดวงตาสีทองเหมือนที่ตระกูลอยู่เข้าใจส่วนเรื่องเกี่ยวข้องกับอสูรเป็นฝ่ายตระกูลอยู่เองที่เข้าใจผิดเพราะตอนสังหารตระกูลฟงพวกตนใช้ข้ออ้างว่าแท้จริงแล้วตระกูลฟงเป็นอสูรปลอมตัวมาเลยสามารถจัดการได้ ขอรับเป็นเช่นนั้นจริงๆจูล่งพยักหน้าด้วยท่าทียินดีแค่คำจำกัดความเท่านี้ก็เจอแล้วจะให้โชคดีกว่านี้ได้อย่างไร เช่นนั้นก็น่าจะเป็นคนเดียวกับสหายของข้าแต่ตอนนี้ครอบครัวของมันไม่อยู่ในเมืองท่านคงต้องรออีกหลายวันกว่าพวกมันจะกลับมาอยู่จ้านตอบพลางมองจูล่งอย่างโล่งอกท่าทีมันจะไม่ทราบข่าวเรื่องตระกูลฟงในเมืองนี้จริงๆอย่างนั้นหรือขอรับเช่นนั้นท่านบอกข้าได้หรือไม่ว่าสหายท่านตอนนี้อยู่ที่ไหนจูล่งถามออกไปทันทีเพราะตนต้องการตามหาบิดาของเซี่ยจินเย่ให้ไวที่สุด อะเออข้าเองก็ไม่ทราบแน่ชัดขอรับแต่อีกไม่นานมันก็คงกลับมาแล้วเอาอย่างนี้สิขอรับท่านพักอยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วพอสหายข้ากลับมาข้าจะบอกให้มันมาพบท่านดีหรือไม่ขอรับอยู่จ้านเสนออย่างรีบร้อนเพราะหากจูล่งเที่ยวถามชาวบ้านไปเรื่อยๆอาจจะได้ยินเรื่องตระกูลฟงเข้าก็ได้แบบนั้นเสี่ยงเกินไปอยู่จ้านเลยเลือกที่จะให้จูล่งอยู่กับตนมากกว่า แบบนั้นจะรบกวนท่านเกินไปหรือเปล่าขอรับข้าหาโรงเตี๊ยมพักเอาก็ได้จูล่งตอบพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีเกรงใจ ไม่เป็นไรหรอกขอรับญาติของสหายข้าก็เหมือนญาติของข้าไม่ต้อนรับท่านให้ดีคงผิดต่อสหายข้าแน่ๆอยู่จ้านพยายามโน้มน้าวให้จูล่งอยู่ในบ้านของตนอย่างเต็มที่ขอเพียงถ่วงเวลารอบิดาตนเองกลับมาก็คงสามารถจัดการจูล่งได้อย่างง่ายดาย งั้นหรือขอรับเช่นนั้นข้าก็คงต้องรบกวนแล้วจูล่งตอบรับช้าๆก่อนจะเดินตามอยู่จ้านเดินลึกเข้าไปในตัวบ้านแถมยังให้บ่าวรับใช้คนอื่นๆมาช่วยดูแลไปจูล่งอีกต่างหาก ท่านพ่อมันเป็นยอดฝีมือแน่หรือขอรับระหว่างกำลังออกมาจากห้องของจูล่งอยู่ต้านเจียนก็เข้ามาถามบิดาของตนเองด้วยท่าทีประหลาดใจพวกตนสัมผัสพลังของจูล่งไม่ได้เลยแม้แต่น้อยแบบนี้มันจะเป็นยอดฝีมือได้อย่างไร บางทีมันอาจจะฝึกฝนวิชาปกปิดพลังก็ได้ทำให้สัมผัสพลังไม่ได้เลยนั่นล่ะคือหลักฐานว่ามันเป็นยอดฝีมือจริงๆอยู่จ้านตอบด้วยท่าทีระแวงภายนอกไปจูล่งเดินเหินมั่นคงสายตาฉับไวเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นผู้มีความสามารถด้านการต่อสู้คนแบบนี้จะไม่ใช่ผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณได้อย่างไรอยู่จ้านนั้นแม้ไม่ได้เชี่ยวชาญการฝึกฝนพลังวิญญาณแต่ก็เจนจัดไม่น้อยมันจึงยังมองออกว่าจริงๆแล้วจูล่งต้องเป็นผู้มีวิชาติดตัวแน่ๆน่าโมโหจริงๆเราฆ่ามันเลยไม่ต้องรอท่านปู่ไม่ได้หรือขอรับอยู่ต้านเจียนถามพลางมองไปทางห้องของไปจูล่งด้วยท่าทีไม่สบอารมณ์ แล้วเจ้าจะฆ่ามันอย่างไรเจ้านั่นมันทำลายดาบที่คนของเราใช้โดยไม่ต้องขยับตัวด้วยซ้ำแล้วเจ้าที่พลังวิญญาณแค่นั้นจะไปทำอะไรได้อยู่จ้านถามด้วยท่าทีโมโหหากสามารถจบเรื่องได้โดยการลงมือฆ่าด้วยตนเองมีหรืออยู่จ้านจะไม่ทำไม่ต้องมานั่งเสียวสันหลังกลัวว่าจูล่งจะบังเอิญไปทราบเรื่องตระกูลฟงจากที่ไหนก่อนบิดาของมันจะกลับมาแถมไม่ต้องเสียค่าจ้างบ่าวรับใช้ไปคอยดูแลมันด้วย ท่านจำยาพิษที่ได้มาจากตระกูลฟงได้หรือเปล่าขอรับอยู่ต้านเจียนถามพลางยิ้มออกมาด้วยสีหน้าชั่วร้ายตอนสังหารตระกูลฟงของในบ้านตระกูลฟงต่างโดนตระกูลอยู่ยึดมาทั้งหมดด้วยการใช้ดวงตาสีทองทำให้ตระกูลฟงสะสมของมีค่าเอาไว้มากมายหนึ่งในนั้นเหมือนจะมียาพิษร้ายแรงที่สามารถสังหารยอดฝีมือได้อยู่ด้วยเพียงแต่หลายปีมานี้ไม่มีใครกล้าหือกับตระกูลอยู่เลยไม่ได้นำออกมาใช้จนลืมไปแล้ว จริงสิอยู่จ้านยิ้มออกมาด้วยท่าทีพึงพอใจยานั่นเป็นสมุนไพรมีพิษจากภายในเขตอสูรแม้แต่อสูรระดับสูงหากกินเข้าไปก็ยังตายคาที่ต่อให้เป็นยอดฝีมือระดับเสรินเซียนขั้นที่สิบหากกินเข้าไปแล้วไม่ตายก็ต้องได้รับความเสียหายจนสู้ได้ลำบากเป็นแน่ ตอนที่หกร้อยหกสิบสองตั้งใจฟังนายท่านระหว่างพักอยู่ในห้องที่อยู่จ้านเตรียมเอาไว้ให้หญิงสาวนางหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องของจูล่งด้วยท่าทีนอบน้อมพร้อมการน้ำชาที่เตรียมมาให้ไปจูล่งโดยเฉพาะไม่ใช่แค่นั้นยามนี้รอบๆห้องของจูล่งยังเต็มไปด้วยคนของตระกูลอยู่อีกต่างหากแม้จะไม่ได้ระดับสูงมากแต่ทุกคนก็อยู่ระดับเสรินเซียนกันทั้งนั้นหากจูล่งโดนว่างยาแล้วโดนคนกลุ่มนี้รุมเล่นงานต่อให้มีพลังระดับเดียวกับอยู่เจินเหอก็คงรอดยาก นี่เป็นน้ำชาที่ท่านเจ้าบ้านสั่งให้ข้าเตรียมมาให้เจ้าค่ะหญิงสาวที่เข้ามาในห้องของจูล่งจัดเตรียมน้ำชาที่โต๊ะกลางห้องอย่างรวดเร็วตัวนางนั้นเป็นหญิงงามที่ถูกเรียกตัวมาเพื่อให้จูล่งประมาทโดยเฉพาะแต่น่าเสียดายที่นางงามได้ไม่ถึงครึ่งของเหล่าภรรยาจูล่งเลยคิดว่าแผนใช้นารีทำให้ประมาทคงไม่ได้ผลเพียงแต่ ขอบคุณขอรับจูล่งไม่จำเป็นต้องใช้แผนอะไรเข้าล่อเสียด้วยซ้ำปกติก็มีคนพยายามต้อนรับจูล่งอยู่ตลอดบริการอย่างอาหารมื้อค่ำหรือน้ำชาก่อนนอนหาได้ไม่ยากนักและหากเกิดมามีร่างกายที่ทนทานต่อพิษได้จะระแวงพิษได้อย่างไรกัน คืนนี้คนคุ้มกันเยอะเหมือนกันนะขอรับท่าทางตระกูลอยู่จะใหญ่โตไม่น้อยเลยจูล่งยิ้มพลางดื่มชาลงไปช้าๆต่อหน้าท่าทีแตกตื่นของหญิงสาวตรงหน้านี่มันสัมผัสได้งั้นหรือว่ามีคนล้อมห้องนี้เอาไว้แต่นับว่าโชคดีที่มันคิดว่าเป็นผู้คุ้มกันแถมยังดื่มชาลงไปโดยไม่สงสัยอะไรอีก เจ้าค่ะค่ะข้าขอตัวเจ้าค่ะหญิงสาวตอบพลางลุกออกไปจากห้องด้วยท่าทีลนลานนางส่งสัญญาณบอกคนรอบๆแล้วว่าจูล่งดื่มชาเข้าไปแล้วก่อนจะหนีหายไปทันทีเพราะงานของนางจบลงแล้ว ง่ายจริงๆท่าทางมันจะไม่ค่อยมีประสบการณ์นักเลยดื่มพิษเข้าไปโดยไม่ระแวงเลย อยู่จ้านพูดพลางมองสัญญาณจากหญิงสาวด้วยท่าทีพึงพอใจพิษนั่นอันตรายมากแม้แต่บิดาของมันยังระวังทุกครั้งที่เตะต้องสมุนไพรนั่นเลยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในของหายากที่ชิงมาจากตระกูลฟงเลย ทำไมถึงเงียบนักมันตายแล้วหรือเปล่าชายคนหนึ่งถามพลางชักดาบออกมาปกติคนโดนพิษจะมีอาการไม่กี่อย่างหนึ่งคือทุรนทุรายเจ็บปวดทรมานหรืออาจจะถึงขั้นดิ้นพล่านไปทั่วห้องไม่ก็ตายคาที่โดยไม่ทันรู้ตัวเสียด้วยซ้ำหรือว่ามันตายแล้วอยู่ต้านเจียนขมวดคิ้วพลางเดินลงไปหมายจะเข้าไปดูในห้องของจูล่ง คุณชายข้าเองขอรับบ่าวรับใช้เห็นอยู่ต้านเจียนจะเข้าไปในห้องของจูล่งก็เข้ามาขวางเอาไว้ก่อนหากมันยังไม่ตายหรือพิษส่งผลช้าก็อาจจะเป็นอันตรายกับคุณชายของมันได้ ตึกบ่าวรับใช้พร้อมอาวุธในมือเปิดประตูห้องเข้าไปช้าๆเพียงแต่ภาพที่ได้เห็นนั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกมันกำลังหวังเอาไว้แม้แต่น้อย ท่านอยู่ต้านเจียนไม่ทราบมีธุระอะไรหรือขอรับไปจูล่งนอกจากจะยังไม่ตายหรือกำลังทรมานแล้วมันยังรินน้ำชาผสมสมุนไพรพิษดื่มต่อหน้าตาเฉยแถมยังยิ้มกล่าวต้อนรับอยู่ต้านเจียนอีกต่างหาก ท่านอยู่ต้านเจียนอึ้งไปทันทีเมื่อได้เห็นภาพตรงหน้าก่อนหน้านี้พวกมันเคยทดลองสมุนไพรพิษตัวนี้กับสุนัขข้างทางมาแล้วสุนัขที่กินเข้าไปตายแทบจะทันทีด้วยความทรมานแต่ไปจูล่งกลับดื่มยาพิษต่อหน้าตาเฉยโดยไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย ข้าข้ามาถามว่าน้ำชาที่เตรียมให้ถูกปากท่านหรือเปล่าขอรับอยู่ต้านเจียนเห็นจูล่งมีท่าทีสบายๆก็รีบเปลี่ยนท่าทางเป็นสุภาพเรียบร้อยทันทีก่อนจะเอ่ยปากถามเรื่องน้ำชาเท่าที่คิดได้เสียอย่างนั้น ไม่เลวขอรับจูล่งตอบพลางรินน้ำชาอีกจอกท่าทีของมันเหมือนจะยังไม่ทราบว่าในน้ำชามีพิษอยู่ น่าเสียดายที่พิษทำอะไรข้าไม่ได้แต่ถึงจะได้ข้าก็ไม่คิดว่าคนของท่านจะทำอะไรข้าได้หรอกขอรับไปจูล่งตอบพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีอ่อนโยน ก่อนจูล่งจะโดนเชิญมาที่บ้านตระกูลหยูจูล่งได้ทราบจากการถามชาวเมืองมาแล้วว่าแท้จริงนั้นคนที่จูล่งตามมาหากับคนในข่าวลือไม่ใช่คนเดียวกันตระกูลฟงมีเพียงดวงตาสีทองเท่านั้นที่เป็นความสามารถแปลกประหลาดแถมข่าวที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับอสูรก็เป็นเพียงโดนตระกูลอยู่ใส่ร้ายว่าเป็นอสูรปลอมตัวมาเท่านั้นเพียงแต่ได้ยินเรื่องตระกูลฟงแล้วจูล่งก็สงสารไม่ได้พวกมันมีดวงตาสีทองเลยโดนปราบปรามทั้งๆที่คนเช่นนั้นควรจะเป็นคนเหมือนหลี่เย่ภรรยาของมันเสียมากกว่า เอาเลยเมื่อเห็นว่าจูล่งรู้เรื่องยาพิษเข้าแล้วพวกตระกูลอยู่ก็ไม่รอช้ารีบสั่งให้คนเข้ามาโจมตีจูล่งในทันทีแต่ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ผลได้ไม่ยากคนระดับยังไม่ถึงเทียนเซียนต่อให้มาเป็นหมื่นก็คงทำอะไรจูล่งไม่ได้เสียด้วยซ้ำ เปรี้ยงสายฟ้าจำนวนมากพุ่งลงมาจากท้องฟ้าลั่นตรงจุดของคนที่บุกเข้ามาหมายจะโจมตีจูล่งในพริบตา อัญประกาศคู่จุลภาคจุลภาคจุดจุดอัญประกาศคู่ไม่ถึงพริบตาเสียด้วยซ้ำระดับความเร็วของสายฟ้าที่ผ่าลงมานั้นส่งร่างของผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณระดับเสริญเซียนลงไปนอนกับพื้นได้ก่อนที่พวกอยู่จ้านจะรู้ตัวเสียอีกทันทีที่แสงจากสายฟ้าหายไปคนของมันที่เรียกมาล้อมจูล่งก็ล้มลงนอนกับพื้นพร้อมหลังคาบ้านที่แหลกละเอียดไม้เหลือชิ้นดี อยู่กลางเมืองแบบนี้ทำเสียหายมากก็ไม่ได้ด้วยสิจูล่งพูดพลางเดินออกมาจากควันดำที่เกิดจากสายฟ้าเมื่อครู่จูล่งไม่ได้ฆ่าคนพวกนี้แต่กว่าจะรักษาหายก็คงใช้เวลาเป็นปีๆแถมคนส่วนใหญ่ยังเสียพลังวิญญาณไปแล้วเสียด้วยซ้ำเรียกได้ว่าเสียหายหนักมากสำหรับคนตระกูลหยูและก็อย่างที่จูล่งบอกหากบ้านตระกูลหยูไม่ได้อยู่ในเมืองที่มีบ้านเรือนผู้อื่นอยู่รอบๆจูล่งคงจัดการเป่าบ้านทั้งหลังหายไปต่อหน้าต่อตาไปแล้ว ถือเสียว่าเป็นราคาที่คิดจะวางยาฆ่าก็แล้วกันตอนแรกข้าแค่จะมาสั่งสอนพวกเจ้าเรื่องดวงตาสีทองแท้ทองแท้จูล่งเดินเข้ามาตรงหน้าหยูต้านเจียนที่ไม่ได้โดนสายฟ้าแต่อย่างไรพวกมันสองพ่อลูกไม่ได้มีพลังวิญญาณสูงส่งอะไรนักไม่ได้มีอันตรายอะไรกับจูล่งอยู่แล้ว เอาล่ะพวกเจ้ามานั่งตรงนี้จูล่งพูดพลางลากเก้าอี้สองตัวมาวางเอาไว้ตรงหน้าหยูต้านเจียนก่อนจะเรียกให้หยูจ้านมานั่งร่วมกับบุตรชายที่จูล่งขัดใจกับเรื่องนี้เพราะแค่อีกฝ่ายมีดวงตาสีทองถึงกับต้องปั้นเรื่องมาสังหารตระกูลแบบนี้หากมีผู้ได้รับพลังดวงตาบางอย่างเกิดขึ้นมาเด็กคนนั้นจะไม่แย่เอาหรือ ฟังนะดวงตาสีทองที่พวกเจ้าเข้าใจเกิดได้หลายวิธีอย่างเช่นการสืบผ่านทางสายเลือดหรือรับพลังจากแก่นอสูรเข้าไปในตัวนอกจากนี้หากฝึกฝนมาอย่างยาวนานก็มีโอกาสจะได้รับพลังดวงตาเช่นนี้ได้แต่จะต้องฝึกฝนมาอย่างยาวนานมากจริงๆส่วนใหญ่ก็เลยพบดวงตาแบบนี้ในอสูรมากกว่ามนุษย์เท่านั้นจูล่งเริ่มอธิบายอย่างกับคุณครูในห้องเรียนโดยไม่สนใจเลยว่าสองพ่อลูกกำลังตกใจแค่ไหน นี่พวกเจ้าฟังอยู่หรือเปล่าจูล่งถามพลางเลิกคิ้วด้วยท่าทีสงสัยก่อนจะเรียกสายฟ้าออกมาจากมือของมันเล็กน้อยเป็นการเตือน ฟ้าฟังอยู่ขอรับอยู่จ้านตอบพลางยืนตัวตรงด้วยท่าทีหวาดกลัวตอนนี้ไม่ใช่เวลามามัวอึ้งแล้วหากไม่ทำตามที่จูล่งบอกมันได้ฆ่าตนเองแน่ๆเอาละงั้นฟังต่อจูล่งเริ่มอธิบายหลักการเกิดดวงตาชนิดต่างๆตามที่เรียนรู้มาจากเหล่าอสูรอย่างละเอียดโดยมีนักเรียนดีเด่นสองคนนั่งฟังตัวตรงไม่กล้าหลับแม้แต่น้อย นายท่านไฟไม่คลังสมบัติขอรับระหว่างกำลังสั่งสอนพ่อลูกตระกูลหยูอยู่ๆบ่าวรับใช้คนหนึ่งก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาหยูจ้านอย่างรีบร้อนสายฟ้าเมื่อครู่มาแล้วไม่ได้ดับไปเลยแต่กลับสร้างประกายไฟเผาอาคารตระกูลหยูไปทั่วหากเป็นยามปกติหยูจ้านคงรีบไปดับไฟไปแล้วแต่ตอนนี้มันจะกล้างั้นหรือ อัญประกาศคู่จุลภาคจุลภาคจุดจุดอัญประกาศคู่จูล่งที่โดนขัดระหว่างการสอนมองไปทางบ่าวรับใช้คนนั้นด้วยท่าทียิ้มยิ้มเหมือนไม่ได้โกรธอะไรแต่เมื่อครู่อีกฝ่ายก็ขัดการพูดของจูล่งจริงๆทำเอาอยู่ต้านเจียนใจหายวาบ พวกเจ้าก็ไปดับกันเอาเองสิตอนนี้ข้ามีเรื่องสำคัญต้องทำอยู่ต้านเจียนสั่งพลางมองไปทางจูล่งด้วยท่าทีหวาดหวาดนี่มันกำลังทำบ้าอะไรมานั่งเรียนเรื่องวิชาเนตรในขณะที่บ้านตัวเองกำลังไฟไม่งั้นเหรอ ขอรับบ่าวรับใช้ตอบรับพลางถอยออกห่างด้วยท่าทีงุนงงแต่น่าเสียดายผู้มีพลังวิญญาณของตระกูลอยู่โดนสายฟ้าของจูล่งเล่นงานจนขยับตัวไม่ได้กันหมดแล้วคนที่เหลือมีกำลังไม่พอจะดับไฟด้วยตนเองส่วนชาวเมืองคนอื่นบ้างก็ไม่อยากช่วยบ้างก็คิดว่าตระกูลอยู่มีคนมากมายทำไมต้องช่วยด้วยกันส่วนใหญ่จนไฟลามไปทั่วแล้วผู้คนถึงออกมามองกันด้วยท่าทีประหลาดใจ พวกเจ้าเหมือนไม่มีสมาธิกันเลยนะจูล่งถามพลางมองสองพ่อลูกที่กำลังมองไฟที่เริ่มลามเข้ามาหาตนเองด้วยท่าทีหวาดกลัวไฟแรงขนาดนี้ท่าทางจะดับไม่ได้เสียแล้ว บ้านข้าอยู่จ้านมองบ้านตนเองด้วยท่าทีหมดอาลัยตายอยากเพราะตัวมันมีระดับพลังวิญญาณไม่สูงมากทำให้ใช้มิติส่วนตัวได้ไม่คล่องแม้ของมีค่าจะใส่เอาไว้ในแหวนมิติแล้วแต่ก็มีเพียงของส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ยังรักษาเอาไว้ได้ตอนนี้สมบัติของมันคงโดนเผาวอดหมดแล้วแน่ๆหากไม่ใช่เพราะจูล่งอยู่ตรงหน้ามันคงรีบเข้าไปพักประตูคลังสมบัติรีบเอาของออกมาไปแล้ว เพราะไฟพวกนี้สินะพวกเจ้าถึงไม่ตั้งใจฟังจูล่งถอนหายใจออกมาก่อนจะชูมือขึ้นฟ้าแม้จูล่งจะไม่ได้มีพลังธาตุน้ำแต่ก็ใช้พลังของตนควบคุมธาตุน้ำได้เหมือนกันเพียงยื่นมือขึ้นไปบนท้องฟ้าก้อนเมฆก็รวมตัวกันเข้ามาหาจุดที่จูล่งอยู่ก่อนจะเทฝนลงมาดับไฟเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว จุดอัญประกาศคู่มันเป็นเรื่องน่ายินดีไม่ใช่หรือที่ไฟดับแล้วแต่อยู่จ้านและอยู่ต้านเจียนต่างไม่มีท่าทีดีใจแม้แต่น้อยนอกจากจะเรียกสายฟ้าลงมาได้ชายตรงหน้ายังเรียกลมเรียกฝนได้อีกต่างหากสำหรับคนอาณาจักรซานแล้วมนุษย์ไม่มีทางทำแบบนั้นได้แน่ๆ เอาล่ะพวกเจ้าตั้งใจฟังแล้วจำให้ขึ้นใจเมื่อดับไฟเสร็จจูล่งก็เริ่มสอนต่อแต่ไม่ทราบเพราะความตกใจหรือความกลัวกันแน่สองพ่อลูกอยู่จ้านกับอยู่ต้านเจียนกลับตั้งใจฟังเต็มที่แถมยังท่องสิ่งที่จูล่งสอนอย่างตั้งใจอีกต่างหาก จุดจุดในเมื่อข่าวลือของตระกูลฟงไม่ใช่สิ่งที่จูล่งตามมาหา สุดท้ายแล้วจูล่งก็ต้องเดินทางต่อไปเพื่อตามมาหาบิดาของเซี่ยจินเย่ แต่สิ่งที่จูล่งทิ้งไปเบื้องหลังนั้นคือภาพที่ทำให้ชาวเมืองต่างพาตีแต่งเรื่องราวกันไปต่างๆนานาและเรื่องที่ชาวเมืองต่างลงความเห็นตรงกันก็คือตระกูลอยู่ได้รับบทลงโทษที่ทำเรื่องเลวร้ายกับตระกูลฟงแล้วว่ากันว่าอัศนีบาทนั้นคือทันสวรรค์ที่ท่านเซียนบันดาลลงมาเพื่อลงโทษตระกูลอยู่โดยเฉพาะคนตระกูลอยู่ที่มีส่วนร่วมในการฆ่าล้างตระกูลฟงไม่พิการก็บาดเจ็บหนักกันทั่วหน้าแต่ที่หนักที่สุดคงเป็นพ่อลูกตระกูลอยู่ที่เหมือนจะเป็นบ้านั่งท่องเรื่องดวงตาสีต่างๆอยู่หลายวัน